สมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับและสมาพันธ์อัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าแห่งประเทศไทย จัดใหญ่เปิดงานเทศกาลซื้ออัญมณีและเครื่องประดับไทย Thailand Gem and Jewelry Fair สองพันยี่สิบสาม ณ Impact Challenger เมืองทองธานี เพื่อสร้างให้เป็นเทศกาลประจำปีทุกสัปดาห์ที่ สี่ ในเดือนกุมภาพันธ์ พร้อมผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นเมืองหลวงแห่งอัญมณี และสนับสนุนให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศหวังกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล ตลอดจนแสดงศักยภาพในการยกระดับพลอยไทย ให้เป็นคลื่นลูกใหม่ที่ทรงพลังในเวทีการค้าอัญมณีระดับโลก ด้านผู้เข้าชมงานจะได้พบกับผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับนานาชาติ รวมถึงสินค้าครบทุกประเภท ทั้งพลอยสี เพชร เครื่องประดับทอง เครื่องประดับเงิน และอีกมากมาย ณ Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดมีผู้เข้าร่วมชมงานกว่า หนึ่งหมื่น ราย ตั้งเป้ายอดซื้อขายในงานไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท และยอดส่งออกกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะคะของการจัดงานเอ่อ Thailand Gems and Jewelry Fair นะคะที่สมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับนะคะร่วมกับสมาพันธ์และก็ เอ่อสมาคมต่างๆรวมถึงผู้ที่สนับสนุนทางภาครัฐก็คือกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาทททกทมนะคะที่ช่วยสนับสนุนให้เกิดงานนี้ได้อย่างมี ผู้ ผู้ประกอบการนะคะจากหลากหลายประเทศมาเยี่ยมชมมากมายเลยนะคะต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีประวัตินะคะ ยาวนานมากนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำนะคะเรื่องแหล่งวัตถุดิบนะคะพวกพลอยต่างๆแต่ที่สำคัญที่สุดคือประเทศไทยมีความแตกต่างตรงที่ว่าเรามีอัตลักษณ์มีความเป็นเอ่อ เอ่อแรงงานนะคะฝีมือซึ่งหาได้ยากนะคะในในก็ก็มีหลากหลายแต่ว่าเรามีเอกลักษณ์นะคะมีอัตลักษณ์ของเราเองแล้วก็ฝีมือแรงงานซึ่งซึ่งถือว่าเป็นทักษะเฉพาะตัวนะคะก็ เราต้องสนับสนุนแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อคงเอาไว้ซึ่งเอ่อ อัตลักษณ์นี้ไว้นะคะเพราะว่าต้องเทียบว่า ไม่สามารถที่จะ โลกยุคใหม่ๆอะนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเทียบฝีมือแรงงาน ซึ่งเป็นแรงงานคนได้ ไม่ว่าจะมีเรื่องของ ไอ ที เอ ไอ นะคะใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าต้องช่วยกันสนับสนุนและคงไว้ซึ่งฝีมือแรงงานไทยค่ะ คือพลอยไทยเนี่ยก็มีชื่อเสียงมายาวนานนะคะ แล้วก็เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้จักกันเฉพาะผู้ผู้ค้านะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ทางสมาคม สมาพันธ์ แล้วก็ประเทศไทยนะคะ รวมถึงหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยเราจะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์คือให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปโดยทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ค้าค่ะ
ก็เกินความคาดหมายถ้าดู visitor ขนาดนี้ล้นไปถึงถนนนะผมต้องไปจัดการเองเมื่อกี้เพื่อให้คนมันไม่ล้นไปที่ถนนนะฮะมีชาติต่างๆเข้ามาสนับสนุนมากมายเฉพาะ buyer จากจีนเนี่ย สองพัน กว่าคน แล้วก็ยังมีอินเดียนะครับ มีตุรกี มีฮ่องกง เรียกว่าเอ่อ international จริงๆ หลายๆชาติมาเยี่ยมงานเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเอ่อประเทศไทยเนี่ยมีความชำนาญเรื่องเจียระไนพลอยนะฮะมีความมีความชำนาญเรื่องการ enhancing พลอย เราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที่เกิดตำนานพลอยไทยเนี่ยก็มาจากที่เช่นเดียวกับมวยไทยนะครับไปพูดที่ไหนมวยไทยก็รู้ว่าไทย boxing วันนี้ไปพูดว่าพลอยไทยที่ไหนก็รู้ว่ามาจากประเทศไทยนะครับ ถ้า assembly เจียระไนในนี้เอาในนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถคนไทยก็ถือว่าเป็นพลอยไทยครับอ๋อแน่นอนนะก็จากนี้ไปสมาคมผู้ค้าโดยเฉพาะท่านนายกพรทิวาเนี่ยอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยท่านเข้าใจเรื่องของอุตสาหกรรมดี แล้วท่านท่านเข้าใจแบบชนิดที่ว่าสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่ ท่านก็สนับสนุนส่งเสริมเรามาโดยตลอดนะครับ อันนี้ถือว่าชาวอัญมณีเนี่ยมีความโชคดี และยังมีท่านประธานมูลนิธิ ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ท่านยรรยงพวงราชนะครับ ท่านเองก็มาเป็นประธานมูลนิธิ จะช่วยผลักดันให้อุตสาหกรรมนี้ไปข้างหน้าครับ
ก็งาน Thailand Gems and Jewelry Fair สองพันยี่สิบสาม เทศกาลซื้ออัญมณีเครื่องประดับไทยนะครับ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ที่ Impact Challenger สอง เวลา สิบโมงถึง สิบแปด นาฬิกานะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านมาชมความสามารถของคนไทย มาร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นเมืองหลวงอัญมณีโลกครับ ขอบคุณครับ